ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์ไอติม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดศูนย์ เจาะศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ชุดสามตัวตัดเล่น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สอง และ ศูนย์ศูนย์สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ